โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคที่มาพร้อมกับความรัก เช็คให้ชัวร์ด้วย STD Check Up พร้อมป้องกัน สอง เท่าด้วยวัคซีน HBV ที่นี่เลย BAAC
การมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักหรือแฟนเนี่ยครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว การตรวจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพบว่าไม่ได้มีเชื้อติดต่อทางเพศสัมพันธ์อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการ save ทั้งเราแล้วก็ทางคู่นอนของเราด้วยครับ สวัสดีครับเปรมนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับปัจจุบันเป็นพนักงานเอกชนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการตรวจ STD Check Up นะครับพร้อมกับฉีดวัคซีน HBV ครับสำหรับใครนะครับที่อาจจะยังสงสัยอยู่นะครับว่า STD กับ HBV คืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้าตัว STD กับ HBV เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงนะครับและทำไมเราถึงควรที่จะตรวจนะครับผม STD นะครับหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเรามักจะรู้จักในชื่อที่เรียกว่ากามโรคนะครับเช่นเอดส์ซิฟิลิสสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือการตรวจ STD นะครับคือการตรวจหาเชื้อหรือสัญญาณโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับผมส่วน HBV นะครับคือวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสที่จะทำให้ตับอักเสบนะครับหรือที่เรียกกันว่าวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ บี ครับที่จะสามารถติดต่อกันได้ผ่านทางเลือดแล้วก็ของเหลวในร่างกายครับเช่นน้ำลายหรือน้ำอสุจิครับและในบางโรคนะครับใช้เวลานานกว่าที่จะแสดงอาการกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็สายเกินไปแล้วเราอาจจะเผลอส่งต่อเชื้อโรคเนี่ยให้กับคู่นอนหรือว่าคนที่เรารักไปแล้วก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงอยากมาตรวจที่นี่นะครับผมคิดว่าเรื่องการมีกิจกรรมทางเพศหรือเพศสัมพันธ์กับคู่รักหรือแฟนเนี่ยครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งถึงแม้ว่าเราจะใช้พวกอุปกรณ์ป้องกันเราก็อยากจะมีความเสี่ยงในการส่งต่อเชื้อโรคผมคิดว่าการตรวจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพบว่าไม่มีโอกาสเสี่ยงเลยหรือเราไม่ได้มีพาหะที่ติดเชื้อเกี่ยวกับเชื้อติดต่อทางเพศสัมพันธ์อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการ save ทั้งเราแล้วก็ทางคู่นอนของเราด้วยครับแล้วก็เป็นการสบายใจของทั้งสองฝ่ายด้วยครับสำหรับการมาตรวจในครั้งนี้นะครับผมได้เลือกจองแพ็กเกจ STD Check Up ที่ครอบคลุมถึง ห้า รายการนะครับพร้อมกับฉีดวัคซีนป้องกัน HBV นะครับที่ BAAC ครับซึ่งเป็นการจองผ่านทาง HDmall ครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับราคามากๆครับและที่ผมรู้สึกคุ้มค่าอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ของทางแอดมินของทางทีม HDmall ครับที่พี่แอดมินเนี่ยเขาจะมีการแจ้งก่อนล่วงหน้านะครับว่าเออใกล้ถึงวันนัดแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปรับบริการนะครับก็จะมีแจ้งให้งดน้ำงดอาหารนะครับเป็นเวลา แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงครับแต่ยังสามารถจิบน้ำเบาๆได้อยู่ครับพอถึงวันนัดนะครับก็นำคูปองที่ได้จากทางแอดมินนะครับไปแจ้งที่เคาน์เตอร์นะครับแล้วก็นั่งรอเรียกคิวแป๊บเดียวเองครับแล้วก็ได้ขึ้นไปวัดความดันแล้วครับจากนั้นนะครับจะมีพี่พนักงานนะครับพาไปเจาะเลือดครับเพื่อนำไปตรวจหาเชื้อต่างๆนะครับพอเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เข้าเครื่องสแกน EIS นะครับซึ่งเป็นเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับที่ใช้ตรวจการทำงานของเซลล์ในอวัยวะต่างๆของเรานะครับทำให้เห็นความผิดปกติในระดับความเสื่อมแล้วก็แนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นตามหลักสรีรวิทยานะครับตอนเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่มาติดตามร่างกายเรานะครับแล้วก็โชว์ผลออกมาแบบเรียลไทม์เลยซึ่งผมกับพี่ๆพยาบาลเนี่ยครับก็จะได้รู้ผลไปพร้อมๆกันเลยครับในตอนนั้นนะครับหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วนะครับก็รอผลแค่ เจ็ดถึง สิบสี่ วันเท่านั้นครับ ก็จะมีพี่พยาบาลนะครับโทรเข้ามาเพื่อนัดฟังผลกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งหมดนี้นะครับใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงด้วยซ้ำครับผมหลังจากที่เราตรวจ STD เสร็จนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีแล้วครับพอตอนฉีดนะฮะมันจะเจ็บนิดนึงแบบมดกัดนะฮะพี่พยาบาลเนี่ยเขาก็มือเบาสุดๆเลยฮะพอฉีดเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีอาการหน่วงๆที่บริเวณแขนเล็กน้อยนะครับพี่พยาบาลแจ้งว่าเป็นอาการทั่วไปครับรวมถึงการมีไข้แล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องกังวลอะไรครับอาการเหล่านี้จะหายไปเองเหมือนกันที่เราฉีดวัคซีนปกติทั่วไปครับหลังจากที่ผมได้มาตรวจวันนี้นะครับก็ทำให้ผมได้รู้เลยว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงกลัวที่จะมาตรวจในครั้งนี้เพราะว่าพวกคุณกลัวเจอใช่ไหมล่ะผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าการตรวจครั้งนี้เนี่ยมันช่วย save ทั้งเราแล้วก็ save ทั้งคนที่เรารักด้วยนะครับอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กิจกรรมทางเพศต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับตามยุคตามสมัยนะครับอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับเข้ามาตรวจกันเยอะๆครับเพราะว่านอกจากจะ save ตัวเราแล้วยัง save คนอื่นๆรอบๆข้างเราด้วยครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับรู้สึกว่าการตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยจำเป็นแล้วก็ควรที่จะตรวจนะครับสามารถจองได้เลยนะครับที่ HDmall ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับหรือสามารถคลิกการตรวจ STD ของ BAAC ได้เลยนะครับหากใครสงสัยตรงไหนเนี่ยเรามีบริการแอดมินของทาง HDmall นะครับคอยตอบคำถามและให้คำแนะนำอยู่เสมอนะครับสามารถทักหาทางแอดมินได้เลยนะครับ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ